สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆทท่าน ช่องมนต์มายาสตอรี่ ขอเสนอ นิทานเรื่องสั้น ให้คติสอนใจ เรื่อง เด็กชายจอมซน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ครอบครัวนี้มีลูกชายอยู่เพียงคนเดียว ชื่อว่า น้อย น้อยเป็นเด็กขี้เล่น ดื้อ และซุกซนมาก เขาชอบวิ่งเล่นและปีนป่ายไปตามต้นไม้ บางครั้งก็แกล้งเพื่อนบ้านบ้าง จนเป็นที่รำคาญของทุกๆคนในหมู่บ้าน อยู่มาวันหนึ่ง น้อยกำลังเล่นซ่อนหากับเพื่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้น เขาก็เห็นนกตัวหนึ่ง บินมาเกาะอยู่ที่บนกิ่งไม้ เขาจึงวิ่งขึ้นไปหานกตัวนั้น และพยายามจับนกมาเล่น แต่นกตัวนั้นบินหนีไป น้อยจึงวิ่งไล่ตามนกไป ในระหว่างที่น้อยไล่ตามนกไปนั้น เขาไม่ได้สนใจสิ่งใดๆ เขาคิดแค่ว่าเขาจะต้องจับนกตัวนั้นให้ได้ เมื่อวิ่งมาได้สักพัก น้อยก็ได้ชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง จนหัวโน เขาร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นได้ยินเสียงร้องไห้ ก็พากันมาดู ทุกคนเห็นน้อยร้องไห้ ก็สงสาร จึงพาน้อยกลับไปส่งที่บ้าน เมื่อพ่อกับแม่ของน้อยเห็นลูกร้องไห้ ก็ตกใจมาก ทุกคนจึงบอกว่า น้อยวิ่งชนต้นไม้ ต่อมาพ่อกับแม่จึงรีบพาน้อยไปหาหมอ หมอก็ได้ตรวจดูอาการแล้วบอกว่า น้อยไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่หัวโนเล็กน้อยเท่านั้นเอง พ่อแม่ของน้อยจึงได้พาเขากลับบ้าน หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา น้อยก็เริ่มคิดได้ว่าตนเองนั้นแหละที่ผิด เพราะเขาเป็นคนซุกซนและชอบแกล้งคนอื่น บางครั้งก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เขาจึงตั้งใจว่าจะเป็นคนดีและจะไม่ซนอีกต่อไป อยู่มาวันหนึ่ง น้อยกำลังเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำ เขาเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ น้อยจึงเข้าไปถามเด็กคนนั้นว่า ร้องไห้ทำไม เด็กคนนั้นบอกว่าเขาทำตุ๊กตาตกน้ำจมหายไปแล้ว น้อยจึงอาสาช่วยเด็กคนนั้นงมตุ๊กตาขึ้นมา ทั้งสองจึงช่วยกันงมอยู่นาน ก็หาตุ๊กตานั้นไม่เจอ เด็กคนนั้นจึงเสียใจมาก น้อยก็ได้ปลอบเด็กคนนั้นว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยว เราจะหาตุ๊กตาตัวใหม่มาทดแทนให้ ต่อมา น้อยเดินกลับบ้าน แล้วได้บอกเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ของน้อย จึงได้พาน้อยไปหาพ่อค้าร้านขายของเล่นในตลาด พ่อค้าร้านขายตุ๊กตา เห็นว่าน้อยตั้งใจจะช่วยเด็กคนนั้น เขาจึงขายตุ๊กตาตัวหนึ่งให้น้อยในราคาที่ไม่แพงมาก จากนั้นเมื่อน้อยได้ตุ๊กตาแล้ว เขาจึงรีบนำตุ๊กตาตัวนั้นไปให้เด็กคนนั้นทันที เด็กชายคนนั้นดีใจมาก และขอบคุณน้อย น้อยรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเด็กคนนั้น น้อยจึงได้เรียนรู้ว่าการเป็นคนดีเป็นสิ่งที่สำคัญ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม การรู้จักสำนึกผิดและแก้ไขตนเองก็เป็นสิ่งที่ควรทำเช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน รู้จักสำนึกผิดและแก้ไขตนเอง การมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่รังเกียจ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ